ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บรรยากาศแบบนี้หาไสได้พี่น้องเอ้ย มา ฟ้าครึ้มมาแล้ว สิตกมาอีกแล้วพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ไปยามเบ็ดกันพี่น้อง รอบแรก หลังจากที่บ่าวมีลงสั้นๆ ให้เบิ่ง อ้าว มันต้องมีเสียม เพราะว่าเป็นขี้ไก่เดือนใหญ่พี่น้อง บ่าวมีหาเก็บเอานำหนทาง เป็นขี้ไก่เดือนใหญ่ ตกลงมาก่อนซะเนาะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องผม ไปลุย หมานบ่หมานเอาตามจริง ได้บ่ได้อย่าว่ากัน เหยื่อกะแบบนี้แหละครับ เหยื่อเฮาก็ได้ เป็นขี้ไก่เดือนใหญ่ บ่าวมีจริงๆ บ่าวมีเก็บไม้พานถือใส่เบ็ดเด้อครับเด้อ นี่ นี่พี่น้อง เป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะครับเนาะ เป็นเหยื่อไส้เดือนใหญ่เฮานี่ นี่ครับ อ่ะ ไป ลุย ห่วย ลุยจังใดล่ะ มันอยากใส่ยากจักหน่อย อันนี้ตรงตาแดงบ่ทันเฮ็ดเด้อครับเด้อ โอ้ย ปลาเป็นตาหลายอยู่ดิ แต่ว่าข้างตรงบ่มี เอาหลังแรกพี่น้องผม บ่าวมีว่าบ่หลอน มันบ่คือกบน้อย บ่าวมีว่า นั่น ขี้ไก่เดือนเนี่ยยังโอดต้นอยู่พี่น้อง เหยื่อยังดีๆ อยู่เด้อครับเด้อ คาดว่าบ่ดีปานใดแล้วพี่น้อง บ่าวมีว่า เบิ่งเนี่ย บ่มีปลากะบ่แม่น มันต้องเป็นขี้ไก่เดือนน้อย แต่จริงๆ มันต้องเป็นกบน้อยครับ หน้าท่งนี่ต้องเป็นกบน้อยพี่น้องผม เอายามนำกัน บ่หลอนคือกันนี่ก็ได้ บ่ได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้ มีแต่ขี้ไก่เดือนใหญ่เนาะ อันนี้หลอนเว้ยพี่น้อง หลังนี่หลอน เดี๋ยวเสียบ หลังนี่หลอน หลังนี่เด้ ยังอยู่คือเก่า เอ๊ะ แปลก เอา เดี๋ยวบ่าวมีขอเสียบขี้ไก่เดือนก่อนพี่น้อง ใส่ขี้ไก่เดือนตัวซ้ำประมาณนี้แหละพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีเสียบ เรียบร้อยพี่น้องผม เสียบแล้ว ว้าย บ่คือพี่น้อง บ่าวมีบ่เคยมักเลยเหยื่อขี้ไก่เดือนนี่ เพราะว่า เดี๋ยวเอาจังซี่ เฮาไปยามให้เบิดก่อน จังบ่าวมีสิเสียบนำก้นเนาะพี่น้องเนาะ หลุด หลุด หลังนี่หลุด ยามให้เบิดก่อนพี่น้อง ได้ยามแล้ว จั่งมาเสียบทีเดียว หลุดพี่น้อง หลุดนี่ บ่งบอกถึงว่าปลาหลุดเด้อครับเด้อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจั่งมาเสียบทีเดียวเลยพี่น้อง เอาแต่หลังถืก หลังบ่ถืกเฮาบ่เอา พู้นน่ะขี้ไก่เดือนโอนโตนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ถืกครับ โอ้ย ได้กินจักตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ถืก อันนี้เด้ เบ็ดเป็นหมูบๆ ก็บ่ถืกคือเก่า โอ้ย บ่คือเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ ดึงพี่น้องผมดึง เรียบร้อย หนึ่งหลังพี่น้องผม ถืกแล้ว ถืกแล้ว ปลาหยัง ปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาดุก ลุ้นกัน โอ้ย ปลาเข็งพี่น้องผม ได้แล้วหนึ่งตัว มีแต่ตัวงามๆ พี่น้อง ปลาเข็งคันแบบนี้ งามงามพี่น้องผม งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ครับ กินเลิกบ่ กินเลิกอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ปลาเข็งแม่งามงามพี่น้องผม ตัวใหญ่ๆ เลย มันกินเลิกบ่ คันกินแบบนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดพี่น้อง แล้วก็ปลดยากพร้อม อ๋อ พอได้อยู่ นี่ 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 เงี่ยงเบ็ด พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ เดี๋ยวบ่าวมีขอปลดก่อนเลยครับเด้อ นี่ครับเหยื่อเฮา ปลดแล้วก็ใส่ต่อพี่น้อง ขี้ไก่เดือน จุ่มลงไปเลยพี่น้อง เหยื่ออันนี้ อย่าไปย้าน นี่ เสียบไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องผม ไป เพราะว่าบ่าวมี บ่ถืก สิได้ปลาเข็งไปป่นตัวเดียวบ่ บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ดึง โอ้ย หลุดพี่น้อง หลุดนั่น เห็นดวงเบ็ดบ่พี่น้องผม หลุด อันนี้ก็บ่ถืก โอ้ย อยากได้เหยื่อเขียดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ดึงอีกแล้วพี่น้องผม บ่งบอกว่าตัวที่สองมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวที่สองของเฮา สิเป็นปลาเข็งหรือปลาข่อ ลุ้นเอาพี่น้องผม สิเป็นปลาเข็งปลาข่อ ลุ้น ลุ้น โอ้ โอ้โห ใส่เบ็ดกลางเว็น ปลาเข็งงามๆ พี่น้องผม ปลาเข็งแม่งามๆ นี่ ไซส์เดียวกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไซส์เดียวกันเบิดเลย โอ้ย กินเลิกคันปลาเข็ง นี่แหละบ่าวมีบ่มักเหยื่อขี้ไก่เดือนมันกินเลิกพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตปลด ไซส์งามๆ ได้ปลดแล้วพี่น้องผม ได้ปลดแล้ว <laughs> บ่าวมีสิเสียบนำก้นเอาพี่น้อง ถืกบ่ บ่ถืก หลังนี้บ่ถืก เฮาบ่อยากไปไกลเนาะครับ คันแท้เพิ่นสิมุน นี่ก็บ่ถืก เฮาสิเอาตาหลังถืกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาตาหลังถืก สองตัวพี่น้องผม สองตัว ใส่ละขี้ไก่เดือนตัววังหันสับแล้ว เอา สับใหม่ เดี๋ยวฟังพี่มันต้องเสียบพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม มันต้องเสียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา ไปกันพี่น้องผม น่าจะหนึ่ง สอง สามหลัง ขี้เดียดบ่ได้ ขี้ไก่เดือนมันใส่ยากพี่น้อง ขี้ไก่เดือนมันใส่ยาก บ่ถืก เอา อยู่นี่คือมีเบ็ดบาดนี่ นี่ก็บ่ถืก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เดี๋ยวบ่าวมีเสียบพี่น้อง บ่ถืกจักหลังพี่น้องผม เอา ภาพคือบ่เห็นพี่น้อง คือบ่เห็นภาพบาดนี่ โอ้ย เอา หลังนี่ถืกอีกแล้วพี่น้องผม จังได๋ก็ได้ป่นพี่น้อง ปลาค่อครับบาดนี่ เห็นเห็นเค็งเค็งพี่น้องผม <laughs> นี่แหละ เหยื่อขี้ไก่เดือนมันกินเลิก บ่าวมีบ่มัก ปลดได้บ่ล่ะ บ่แม่นสิได้ โอ้ย กินเลิกคักพี่น้อง เข้าไปในทางในๆ เลย กินบักเลิกเลย เอา เดี๋ยวบ่าวมีขอปลดก่อนครับ ไป อีก 10 หลังพี่น้องผม ได้สามตัว อีก 10 หลัง ลงตัวบ่าวมีก็ท่ารุ่นเลย เพราะว่าขี้ไก่เดือนมันกินเลิกพี่น้อง ปลดยาก ต้องทำใจเนาะครับเนาะ อ่ะ หลังสุดท้ายบ่าวมีได้เสียบเหยื่อไว้ บักเอฟเลย หวังว่าบักเอฟสิถืกมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่หวังว่าบักเอฟสิถืกมื้อแลง ก็ได้สามตัวพี่น้องผม ความเท็จจริงเป็นจังไดเบิ่งเอา พอได้ป่นพี่น้อง นี่หลังสุดท้าย โอ้ย วิ่งแดดพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม ตี 3 พุ้นละบ่าวมีสิมายามคันแนวนี่ มันบ่คือเหยื่อเขียด เสียบ่าวมีโลด คันเหยื่อเขียดแล้วปักไว้ดีๆ นี่ โอกาสได้นกก็มี ได้ปลาก็หลาย เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องผม รอบค่ำเนาะพี่น้องเนาะ รอบค่ำเฮามายามกัน เอา ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัย ได้ปลาสามตัวแถวนี่ ที่ว่ามายามอีก 10 กว่าหลังพี่น้อง ได้ปลาบ่ได้เลยละ เดี๋ยวจังว่ากันมื้อแลง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่าวมีตั้งความหวังไว้กับหลังนี่หลายๆ นี่ นี่ ขี้ไก่เดือนห้อมดินอยู่นี่พี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ